วันที่ 23 ตุลาคม 2554 ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตร นายสุวิทย์ วัชโรทยางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้นำข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจ พ่อค้าประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมูลนิธิองค์กรต่างๆ ร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพวงมาลา หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์เนื่องในวันพระปิยมหาราช 23 ตุลาคม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้กล่าวนำถวายราชสดุดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญแก่ปวงชนชาวไทยและประเทศไทย ชนพงษ์พุ่มพึกถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมารายงาน
ละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันเสด็จสวรรคต และประชาชนทุกหมู่เหล่า ต่างรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนชาว